Was like a loaded gun. You shot me down like everyone. 'Cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real.
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ WarZ เซิร์ฟโยกังนะครับผมก็วันนี้นะครับขออนุญาตมานัวเต็มที่นัวเต็มกราฟเลยนะ หาเพื่อนเล่นใน safe zone ด้วย safe zone นี้เหมือนจะอัปเดตเข้ามาใหม่ปะเป็น safe zone ถึกเหรอบวกถึกอะ บวกถึก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนนะ มี safe zone อยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด safe zone สองมันเป็น safe zone ตึกปะวะ safe zone แรกเป็น safe zone น้ำเหรอไม่รู้ดิ ไอ้ผม ลืมไปหมดละ โซนเขาอ่ะ เขาโซนเขา โซนเขา วันนี้ก็ขอมาละลายของหน่อยละกันเฮ้ยพรีเมียมหมด เอฟ สิบ ไม่ได้อ่ะ โอเคไม่เป็นไร ขอซื้อพรีเมียมก่อนละกันนะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ WarZ เซิร์ฟโยกังนะครับผมลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้ง โซนเขาสิบเอ็ดคนเหรอถ้าเป็นโซนโซนสี่ล่ะ ก็ลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมไปดูกันใต้คอมเมนต์นะครับผมก็จะแปะไว้ให้เนาะ
มึงได้ครบปะ
เพราะว่าใต้เออใต้คลิปมัน
ได้ครบปะ ที่
มันไม่ขึ้นลิงก์อ่ะแบบกดเป็นลิงก์อ่ะมันต้องเป็น copy อย่างเดียวเลย
ฮะ ไอ้ที่กูแจกอะนะ เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟศูนย์สาม ขายใคร
ก็จัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
อ้าวเหรอ ซื้อสองอันเหรอ ไหนยังจะขายเหรอ
safe zone หนึ่งสองสามสี่สี่คนสองสี่สี่คนไม่มีใครบวกเลย
ไปทำอะไร ไปทำอะไร โอ้โหพอจบเลยคุย พวกกูซื้อขายกันเงียบๆไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้น
ขายแล้วปะ safe zone น้ำไม่มี สองเค เลยเหรอ พี่พี่ สิบเค เขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
พวกกูซื้อกันสี่สิบสี่ห้าเอง
สิบเค ใช่ไหม
ใช่
แล้ว สองเค อ่ะ
สองเคเซตละห้ามั้ง
อันนี้พี่ซื้อล่าสุดเลยใช่ไหม
ซื้อไป บวกเมื่อกี้เนี่ย
โอเคพี่ เราทราบราคาละตอนนี้ก็นัวเลยเพราะว่าราคาลงครึ่งต่อครึ่งเลย โซนสองไปละโซนตื้อโซนหนึ่ง ต้องเป็นโซนหนึ่งโซนหนึ่งคือโซนตึกโอเค ใช่ป่าวะ เออใช่ดิ งงกับตัวเองนิดนึงครับสับสนมันงง โอเคราคาของแม่งลงละเรามี สามสิบเค แต่ไม่มีปืน หนึ่งหนึ่งมันไม่มี ใน market อ่ะ แบบ หมายถึงว่าเป็นที่เป็น safe zone ยืนอ่ะไม่มีว่ะผม
แบ่งกันแบ่งกันขอของหัวได้ปะขอหัวได้ปะมาตัว
เซ็งเลย
กูมีหัวเยอะแต่กูไม่มีตัว เออเออกูขอหัวเดี๋ยวกู
สองเซตขายได้เจ็ดหมื่นครับสองสองเซตขายได้เจ็ดหมื่นครับ
สองเคสองเซตหาแลกเศษหมื่นพอ
อะไรนะ
ยิงไม่โดน
เคสองเซตหาแลกเศษ
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
คุยกับเพื่อนไอ้เหี้ยตายเลย
กูไม่ได้คุย
ตีด้วยตีด้วยเลขสี่ตีด้วย
รับ
กูกำลังจะทิ้งกูกำลังจะทิ้งของ
รับหัว
ตีครับหาคนตี้
รับหัวตัวหมื่นสี่สิบโล รับหัวตัวหมื่นสี่สิบโล
หัวตัวหมื่น
ตีครับ
ตีด้วยครับตีด้วยครับเลขสี่ครับ
นี่มันเต้นแบบว้าววะเนี่ย
รับหัวตัวหมื่นสี่สิบ
เฮียสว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 ยพี่สวยพี่
มีใครขายป่ะรับหัวตัวหมื่นสี่สิบ
สองเคสองเซตหาแลกเศษหมื่นครับพี่ชายผม
สวยพี่สวยพี่
เบอร์สิบครับหาคนตี้เบอร์สิบ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับเมาส์มันช้า
หมื่นแรกสองเคสสองเซตไหมครับพี่ชายผม
ไม่ขาย
หาคนตี้ครับ
แลกมีหมื่นไหมครับพี่ชาย
ยี่สิบได้ปะ
หาคนตี้เบอร์แปดครับ
ยี่สิบเหรอ
ไม่มีใครตี้เลยเหรอวะ
มีมีหัวแรก
เส้นเหลืองเส้นเหลืองตี
ไม่มีเลย มีแต่หัวเขียวเนี่ยยี่สิบปะ
ยี่สิบยี่สิบส่งเลยนะ
เลขอะไร ตัวหมื่นขายปะ
ไม่ขายหาแลก
ตัวหมื่นแรกมีไหมครับพี่ชายผม
ตัวตัวหาแลกปืนครับโหล
มีหัวหมื่นขายได้ป่าวะ
ไม่ไหนวะ
ขายเท่าไหร่มา
แลกแลกสองพันสองเซตไหม
รับรับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
รอรอรอต่อคิวแป๊บนึง
รับหัวเท่าไหร่
ลูกค้าเยอะจัดลูกค้าเยอะจัด
รับหมด
เท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบไป
เออมาดิมา
มารอต่อคิวไอ้ปืนเนี่ย
โอ้ยเสร็จแล้วบอกแล้วกันเล่น
ข้างบนมีหมื่นนะมึงอย่าขึ้นไปนะเพื่อน
อีกอีกตัวนึงไปไหนวะ
แลกปืน
แลกมีดไหมเพื่อนตัวหมื่น
ไม่เอา
ติดที่พงปะ
ผมอยากได้ปืนเพื่อน
เฮ้ยติดที่ประ
อะไรสิทธิพงษ์ที่อะไร
ติดติดที่ประสงค์วะ
เออโง่
เสียงมันเพื่อนแหลมแล้วก็
เออยี่สิบคนไปแล้วช่วย
นี่มันมีอะไรน่าชีวิตอะอะไรอะ
สองเคสอง
ไหนไหน
โคตรเท่โคตรเท่
ไหนใครหัว
เออแต่ชัดเลยนะไอ้ที่
ไหนใครหัวเอามา
สิบเคไปไหนวะ
ดูตามก่อนจะควายอะไร
เมื่อกี้หลุดอยู่ไหนอะใครหาหัว
หัวเนี่ยเนี่ยกูอยู่ข้างหน้าไอ้ถือปืนเนี่ยมามา
ไหนวะไหนวะ
เร็ว
ไหนล่ะ
กูกูจะไปซื้อหัวต่อนี่มาวงมาบิดแม่กูจะเตะคอขาดเลย
แม่แบบเอาไอ้เหี้ย
เร็ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
ไอ้ควายบิดแม่งเลยเพื่อนบิดไปเลย
จะบิดก็รีบบิดจะให้ก็รีบให้ กูไม่ได้ซีเรียสไปไหนใครขายหัว
เนี่ยผมเนี่ย
ไม่ใช่
มา
ตีมาดิเดี๋ยวส่งเลขให้
ไอ้มีปืนหมื่น
ใครอ่ะ
เนี่ย
อยู่ในโซนกันว่ะ
เออสาม
ไหนหัว
ผมมีตัวหาแลกปืนครับฮัลโหล
ส่งมา กูขวดล้างอะหมื่นอะกูดองไว้ยี่สิบเซตเนี่ย
ส่งมาแล้ว
กูว่าเมาส์กูเล่นไวเลยนะแม่งรู้สึกเหมือนช้าๆเนี่ยวะ
มันปรับด้วยเหรอ
ต้องแชทต้องแชท
ไม่ถึงราคาจะ
ไม่ปรับไม่เหลือ
ไม่ปรับหรอก
ถามแม่
เซตใหม่จะมา
แม่
เซตใหม่มาเซตเก่าก็ต้องปรับ
ใช่แล้ว
ถามแม่นายดูอ่ะผมแม่นายดูแล้วเว้ย
มันไม่มีใครบวกเลยวะเอาไงดีวะมาดู
เข้า
สองเคสองเซตหาแลกเศษหมื่นครับหมื่นลงก็ได้
อะไรนะ
ขำ
สองเคสสองเซตหาแลกเศษ
มาแล้ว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 
ถามแม่แม่ดูดิถามแม่แม่ดูดิ
เรียบร้อยเพื่อน
แม่แม่ดู
วันนี้สิบเคมันต้องแตกอะไม่มันก็เราอะ
ทำเองครับ
มาเลยกูมีสองเซตอะ
มีตัวหมื่นหาแลกปืนครับตลก ไม่เคยมีใครอยากได้
ตัวหมื่นอะมึงเอาตัวมึงบวกมีดมาให้กูด้วยดิ
มีดอะไรอ่ะเพื่อน
บวยตัว
ถ้าบอกถ้าบอก
ไม่ได้สำคัญ
มีดหมื่นนะถ้ามีดหมื่นไม่มี
ตัวไม่สำคัญ
ไปดิ
เออตัวมันกากเว้ย
เออตัวมันหาง่ายเหี้ย
ตัวตัวตัวหาโคตรง่ายใส่ตัวหมื่นลงกันเห็นปะ
หมายถึงอ่ะบอกมีดอะไร
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
หมื่นหมื่นนะหมื่นนะ
มีดหมื่นนะดิ
โอ้ไม่มี
ตัวกับมีดต้องมาด้วยกัน
อุ้ย
แรกอะ
เออไม่เป็นไร
ยิกเหี่ยวนะยิกเหี่ยว
เดี๋ยวรอคน
เพื่อไปซื้อมีดเล่น
เพื่อนแม่งโดดเลยว่ะ
หาอีกมาก
มาดิ หรือว่าเราไปเล่นเซิร์ฟที่มันตัวละครมันวิ่งไวกว่าดีวะเราแบบจู๊แม่งดูนี่หน่อย
ถามแม่ดู
แล้วเป็นคุยเลยแล้วมึงคุยอะไรแล้วมึงคุยอะไร
เป็นเหี้ย
แล้วมึงคุยอะไร
ไม่คุย
แล้วมึงคุยอะไร
ไม่คุยอ่ะ
แล้วมึงคุยอะไร
เป็นเหี้ย
แล้วมึงคุยอะไร
ต่อยกูไหมมามึงต่อยกูมามามา
มาดิ
ผมก็ยังเออ
เว้ยอย่าเสือกเลยอย่าเสือกเลยโอ้เว้ย
มามามาไอ้เหี้ยเน็ตมึงยังปิงอยู่เลย
ยืนยืนในตัวแล้วพูดมากว่ะ
เออเน็ตยังปิงแม่
หัวสองหัวสองหัวสอง
เน็ตยังปิงเลยวิ่งไปไหนวะ
โอเคมาว่ะ
โอเคสองเซตหาแลกเศษหมื่นครับ
เฮ้ยสิบเคนี่ว่ะ
ตัวหมื่นแรกคุณบวกตังค์กูกี่บาท
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนไปหาคุณร้อนๆเลยก็แรก
เชื่อหน้ากูก่อนเหรอวะ
เดี๋ยวเกิดมีคนเอา
ตายแล้ว
เสื้ออะไรอ่ะ
ยิงไม่ได้
มามามาไอ้เหี้ยเน็ตยังปิงเลย
เป็นเหี้ย
ยังกากอยู่เลย
มาเด็กเหี้ย
มาเปิดโพดิ เหลี่ยมเจอเหลี่ยมไม่เหี้ยเหลี่ยมที่อย่างมึง
เตอร์เตอร์แตกเขา
เพื่อนเซ็ตลุงเซ็ตแล้ววะ
เพื่อนหมื่นหมื่นมันถึงเท่ามึงเพื่อน
จริงเหรอ
มาใหม่มาดีๆเลยมา
ถึงเท่ามึงเลย
มาใหม่มาเฮีย
อะไรวะ
ไหวตาย
เฮ้ย
ตาย
อุ้ยเชี่ย อุ้ย โอ้
ดีวะเพื่อน
ไอ้เชี่ยกูทำยังไงวะ
บอลที่มาบอล
กูโดนไปเส้นหนึ่งแล้วโอ้มันจะแตกแล้วตอนแรกเอาใหม่ดิ
ที่มาเลขหกเลขหก
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
มึงโดนอะไรได้ยิงวะเพื่อน
ที่มาเลขหก
บอกโดนสองพันไล่ตกนะใส่มือ
สองพันที่อะไรลุงอารามน่ะ
บอล
เออ
แล้วลุงไม่ปรับเหรอวะ
เฮ้ยลุงมันถึกนะเว้ยถึกกว่าสิงโตอีก
แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่มตีไปมันไม่ตีเพิ่มตีไป
สงสัยลุงจะไม่ปรับ
เจอภูได้ไหม
มีหัวปืนขายห้าไป
แล้วหมื่นมาดิ
มีตัวหมื่นหาแรกปืน
ไม่มีใครบวกเลยน้อง
เซ็ตลุงเซ็ตลุงไอ้เหี้ย
มีหัวปืนหาแรก
เอามาเร็วขอยืมยืมหน่อย
หัวปืนขายห้าสิบ
ยิงอะไรเกินกูไม่เล่นนะน้อง
หัวปืนหมื่นขายห้าสิบ
เอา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 ไว้ก่อนอะ
หัวปืนหมื่นขายห้าสิบฮัลโหล
ใช้คนใช้ตัว
อันนี้กากอันนี้กากอุ้ยอย่ายิงกูดิ
แม่งเริ่มมากันแล้ว
สวยสวย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
มันค้างมันค้างยิงมันค้างมันค้างมันค้าง
ยิงกูทำไมมึงอะไรเนี่ย
เอาดีเอาดี
ไอ้เลขสิบมันคือใครวะกูอยากเจอแม่งว่ะแม่งตบ
เอาดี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 
อุ้ย
น้องเหมือนมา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 เร็วๆอย่าอย่าอย่า
เจอเราเนาะขอตัวปืนขอตัวปืนไปนึง
ช้า อย่าช้าช้าเร็วเร็วเร็ว
เก้าเจ็ดเก้าแปด
ขายหัวปืนห้าสิบครับหัวปืนห้าสิบ
มาแบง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 
เหมือนแม่งไก่แต่ละคนอ่ะโดยเฉพาะไอ้เลขไอ้เลขนั่นน่ะไอ้เลขแปดอ่ะ
มา
คานุทำตัวจังวะ
เอาผมผมไปไง
กูไม่เกี่ยวพี่กูไม่เกี่ยว
เล่นสองเคดีกว่าไอ้เหี้ย
เลขแปดไก่สุดเลย
บอลนี่เหรอ
มีหัวฟ้า
บอลนี่เหรอ
สองเคก็สะบัดได้
ยิงกูพี่
แต่เดี๋ยวยิงแตงมาเส้นหนึ่งอ่ะ
หมื่นไก่สุดก็คือเลขแปดนะครับเจอได้
อะไร
มึงมีหัวฟ้าได้ไหม
ไม่มีเอา
ถ้าเปิดถ้าเปิดไม่มีเปิดสั่งมาผมนะ
โอเคนะผมมีอยู่มีคะแนนครับผมเลย
ไม่มี
ไม่มีไม่มีในเกม
มีแต่มีแต่พวกเรา
ตีตีตีเพื่อนหาตีด้วย
แล้วไม่ยิงกว่าห้องเหรอ
เฮ้ยอันนี้นี่
เฮ้ยเอา
มันเติ้ลเหรอเติ้ลแบบว้าว
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยอย่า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 
ตรงเตี้ย พานุมึงมึงเตี้ยตั้งเซิร์ฟเลยเหรอ
หาตี้ครับหาตี้เบอร์เบอร์สิบแปดหาตี้ครับ
พานุคาร์เชลข่าวออกแล้ว พานุ
แปดหาตี้โหลเบอร์แปด
รับ สามสิบเคใหม่ครับ
เบอร์แปดหาตี้โหล
มีมีมีหัวปืนหมื่น ขายนะครับหัวปืน
มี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 หมื่นขาย
มีหัวปืนหมื่นขาย
ตอนนี้มีเพื่อนเล่นแล้วมามา
แปดหาตี้สิบเจ็ดแล้ว
หมื่นขายยี่สิบ
โอ้แม่งเมื่อกี้แม่งเสียดายว่ะเราก็มี
เพื่อนมีตัว
มีมีดอ่ะ
เพื่อนมีตัวน้ำให้กูใส่เล่นได้ปะ
ไอตัว สิบเค ที่มันจุกในห้องอ่ะเราไม่ได้ตาม
ตัวน้ำให้กูใส่เล่นได้ปะ
ไปเต้
จะเล่นหมื่นอ่ะ
แล้วกูขอกูขอกูขอได้ปะ
ขออะไรของ่ายๆนั่นเลย
ขอขอยืมดูอ่ะ
ยืมใส่ดูก่อนว่ามันเฟี้ยวหรือเปล่า
เอ้ยมันเออยืมใส่ก่อนเฉยๆอย่าขี้งอดิไม่ได้
ครับครับ
ยืมแม่
ครับผม
อุ้ย
โอ้ยหมื่นหมื่นไปเป็นโปรเหรอ ยิงก็โปร
เป็นเหลืองเล่นเลยเพื่อนหมื่น
ช่างไหมช่างไหม
เป็นหมื่นขึ้นตัวนึงหมื่นหมีขึ้น
หมื่นหมีหมื่นลุงคุย
ขอเรียกหมื่นหมีเนี่ย
หมื่นหมี
เฮ้ยกูไม่อยากเล่นตรงตรงนี้เลยว่ะ มันเอากูก่อนอีกแล้วอุ้ยด่าไม่อย่างแรงไงเฮีย เฮ้ยความยายไม่ติดมันยายไม่ติด
เพื่อนกูตาย
โอ้โห
หมื่นแปดสอง หมื่นแปดสาม
ควยเหอะ
แปดสี่
โอ้โหเกินไป
ที่อะไรกัน
โอ้โหจัดอะไรวะ
เหมือนทุกตัวเลยเฮีย
ของแม่งหนาไป ของแม่งหนาไป
เล่นก็จบแล้วไอ้นั่นน่ะ เบื่อว่ะ
กูเห็นวิ่งกันไป นี่เลย
มึงไม่เหมือนมามึงไม่เอาปืนเหมือนไหมกูเล่นเนี่ยหัว มันก็ช่วยเพื่อนได้หรอก
เกินไปเกินไปเกินไป
เอาตัวมาให้กูกูจะได้ไปเล่นด้วย
พานุมึงไม่ช่วยเพื่อนเลยพานุ
ไอ้พานุมันจ่ายสูตรแล้ว
ไอ้พานุมึงเวทมึงวิ่งเก็บของอย่างเดียวเลย
มีมีหัวปืนขายนะครับ
ไอ้เวียดนามมันเนี่ย
สองเคสองเคหาได้ปืน
มีหัวปืนขายห้าห้า
ไอ้พานุไอ้พานุ
ไอ้ที่นี่โง่ไอ้ควายแตกสี
ไอ้เวียดนามด่ามึงเนี่ย
มีหัวปืนขายห้าห้า มีหัวปืนขายห้าห้า
เพื่อนคนนึงไปไหนแล้ววะ
ไม่ครับขายห้าห้า หัวปืนห้าห้า
เหลือใครมีที่กับมาพิมพ์เพื่อน
พานุ เรียกว่าดีที่อยากกูช่วยพานุเรียกกูไหนแต่กูไม่ได้แล้วไง ไอ้มึงจำกูไม่ได้เหรอ
ชิคน้อยชิคน้อยอะ น้ำชิคน้อย
จำกูไม่ได้เหรอจำกูไม่ได้เหรอ
หามันตีครับหามันตีครับ
ตีดิตีดิหมื่นหมื่นหมื่น
อืมทีเนี้ย
ไม่มีใครรวมตีผมไม่เหรอวะควาย
ไม่อยากยิงกันเองนี่
นี่มึงกดมาพี่ไปด้วย
ไก่อะมันตีมึงเหรอไก่อะ
มึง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 ก็กาดโดนแพ้กูโดนยิงไปอ่ะแล้วโดนเกี้ยโง่
เอาดิเอาดิเอาดิลมตี้ลมตี้ลมตี้ ใครด่ากันไม่สนกูอยากเล่น
จอกไม่กล้ากูดิมึงอะ
มามาเพื่อนมา
อุ้ย
หมื่นมันก็ได้แค่หมื่นนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตีดิโหลเดี๋ยวกูเอาทองพัน
บอกว่าไม่ตีมึงอะมึงไก่สุดอะ
มึงก็อ่อนเลยควายโดนกูยิงแตกไอ้โง่
กูยิงอะไรกูยิงกูโดนเหลี่ยมครับไปเหอะเป็นไรอะ เป็นไร โดนไอ้เหี้ยเลขสิบสองอะ มาแล้วมันก็ไปเลยอะ
ใครวะเพื่อน
มึงไงไอ้เหี้ย
โดนเลิฟ
มาไล่ฟันกูแล้วมันก็ดิฟเลย ช่วยบ้างอะ
ผมเมื่อกี้แม่งอย่างมันนะแต่เสียดายนิดนึงไอ้เหี้ยเสียจังหวะจัด อุ้ย
เรียกกูหน่อย
ไอ้พานุไก่สูตร
ใครเนี่ย
กูเจม
เจมไหนอะเจมอาทิตย์เหรอ
เออเอาไอ้เหี้ย
เจมกีฬาปะ
ลืมกูแล้ว
พานุตีหน่อยพานุ
ไอ้นี่ไงเจมเจมนภัสอะ
เจมบอกกูว่าไอ้เหี้ยเจมไอ้เหี้ย
ไอ้นภัสไงนภัสไงพานุที่ไกลๆอะไกลๆอะ
เอาสามจุดเคมาดิเหรอจะตีเลย
กูมีอยู่มึงตีกู
เอาเอามาให้กูอะเอาไปพี
แพ้
โง่แล้วไอ้เหี้ย
กูทำเพื่ออะไรกูทำเพื่ออะไร
ไม่ไหวไม่ไหวพวกเราไม่ไหว
โอ้สามสิบเคกูไม่เล่นเลย
แล้วพวกเรา
ไอ้สิบเค
เอามึงโง่กว่าพวกกูอีก
เป็นไงเจอเสียง
ฮัลโหลครับหาละหมื่นสิบเซตหาละหมื่นสิบเซต
มีมีหัวหมื่น
หาละหมื่นสิบเซต
เล่นแบบไม่มีทีมงานแม่งเล่นยากจังวะ
มีหัวปืนอ่ะ มีหัวปืนขาย
โหลใครมีหมื่นเอามาขายเลยครับผมจะได้เอา
มีแต่ตัวหมื่นรับไหมตัว
ใครจะซื้อ
สามสิบเคขายเท่าไหร่ครับ
ขายห้าห้าเนี่ย
แปดร้อยครับแปดร้อยถัง
หกร้อยหกร้อยหกร้อยครับ
แปดร้อยครับแปดร้อย
ขาย
แปดร้อยเราไม่ขายเราขายห้าร้อย
ไอ้โง่ไอ้โง่
กูนะกูไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้
เด็กๆไปน้อง
ชุดนี้แม่งโหดกับเมื่อวานนะผมคิดว่านะ
เอ้ยหัว
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กัน
ชุดนี้มันโหดกับเมื่อวานถ้าเล่น สามสิบเค นี่มีมีโอกาสมีล่วงนะ
หัวปืนหมื่นขาย
แต่ก็เล่นแบบคนนั้นได้นะที่แบบว่ามันมันเล่นเกาะชั้นแบบพวกชั้น
มีคนรับ
เล่นพวกริมหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย
มาดิไปดิไปดิซื้อสองเคเลยซื้อสองเคเลยไปดิไปดิไปดิดิดิ
มีเกมมือขายมีเกมมือขายเว้ย
มีหัวปืนขายห้าห้า
กูจะได้ขายแล้วทำไมกูได้ขายแล้ว
อะไรมึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
อะไร
ขายที่กูดิอ๋อ
มีหัวปืนขายห้า
เจอไหมเนี่ยหนึ่งกูไหมเนี่ยมึงไม่กล้าเหรอ
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ
เติมไหนอะไปเลยไปเติม
ฮัลโหลมีหัวปืนขายห้า
หนึ่งเล ย เติมหนึ่งสองเคอะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
จะเททำไมกูบอกเติมหนึ่งสองเคอะ
ท็อปเอาวงฟ้าหน่อย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเชี่ย
สองเค
โง่มาไล่โง่มา
ไปเซิร์ฟไหน
ตัวนี้
ไปเอาไปหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่ง
มา
กูอยากไปห้องหนึ่งอ่ะ
มีหัวปืนขายกระโดดอยู่
พี่เจมส์ซื้อหัวปืนให้กูหน่อยดิ
หาหนึ่งหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยมึงกูซื้ออย่างเดียวมึงกูขอมึงกูไม่แท้กูเลย
เค
กูมีอยู่เซตเดียวเนี่ยกูมากูไม่มีอะไรเล่นเลย
ขายหัวปืนห้าห้าโหล
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปเจอกูเปล่าไอ้ท็อป
มึงให้กูได้ปะล่ะอ่ะว่ามึงไปเยอะแล้วว่า
ไอ้ท็อปไปหนึ่งหนึ่งเปล่าไอ้ท็อป
กูไม่มีเล่นอ่ะกูยอมเส้นเล่นเส้นเหลือง
ไอ้ท็อป
เอาดิ
มันคุยกันวะ
ไปหนึ่งบ้าเซิร์ฟหนึ่งบ้า
ขายหัวปืนห้าห้า
มา
เอ้ยไม่เป็นไรเอาเถอะเอาเถอะสงสาร
ไอ้เหี้ย
ไอ้ท็อปไม่ไม่กล้าเว้ยไอ้ท็อปอ่ะ
ฮะ
หัวปืนสิบบาท
แม่งกูบอก
หัวปืนสิบบาทคุยอะไรกูขายห้าห้า
ไอ้ท็อปไป
หัวปืนให้กูดิพี่เจมส์
หนึ่งหนึ่งแม่งไม่มีคนลงไปรอเลยแม่งต้องแบบว่านัดกันไปลงอ่ะเพราะมันไม่มี safe zone เว้ย
ห้าห้าห้ารับคนละครึ่งไหมอ่ะ
รับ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 
รับรับรับ
สแกนมาเลย
ท็อปสามหมื่นกูแอดดึงไปแล้ว
ดีดีฮะ
เนี่ยขายหัวปืนเนี่ยห้าสิบก็ได้อาร์รถให้ห้าบาท
มึงซื้อหัวปืนให้กูได้พี่เจมส์
รับคนละครึ่งได้ไหมเหลือยี่ห้า
หัวปืนห้าสิบไอสัตว์เอ้ย งั้นเซตละเจ็ดสิบห้าดิ
รับคนละครึ่งผมให้
นึงกูขายของอุ้ยโง่ตายว้าว
ชุดนั้นไม่ไหนเหรอวะมันมันมันเล่นไปเดียวแล้วก็ไปเหรอ
กูขายแล้วเนี่ยหกร้อย
โอเคโอเค
อ๋อนี่ไง
มีหัวปืนขายห้า
ทำไมไม่ไปขายพี่ผมอ่ะพี่ผมจะหาซื้ออยู่
ใครมึงพี่มึงเหรอใครวะอ๋อพี่มึงมันมันบอกแพงไปไอ้เหี้ยมันตัวแรกมันจะเอาพอกูทักไปปุ๊บเอ็มบอกแพงไปหกร้อย
หาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งเว้ย
มีหัวปืน
ผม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 หนึ่งหนึ่งได้ไหม
พี่มึงทักมาแล้ว
เซิร์ฟสองเคอ่ะเพื่อนผมลงไปรอนะ
ไปดิไปดิไปดิ
เซิร์ฟสองเคอ่ะ มาดิเล่นเล่นนิดเล่นหน่อยเว้ย เนี่ยมันเป็น safe zone แบบเป็นของอันนี้แต่ก่อนเลย
ไหวเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหว
ต่อให้ด้วย ลูกพระเจ้าตาก
อุ้ยไอ้เหี้ยสะบัดหัวเดี๋ยวนะ โอ้แม่งสะบัดหัวกูสามเม็ดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เกินไปหัวหน้า กูจะไปเข้าแบบสตองโฮเฉยเหี้ยเกินไป เราไปแก้แม่งเลยดีไหมเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนึ่งหนึ่งนี่ใช้ไม่ได้ เล่นยังไงมือก็ไม่ขึ้นไหวอย่าต้องรอเล่น ต้องรอเล่นกับเอ่อ คนในเซิร์ฟจับตีกันนัว แล้วก็ไปแจม ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยไม่ได้มีโอ้โหมีไม่ได้มาได้ไม่เป็นไร ชิบชิบชิบอุ้ย เฮ้ย อุ้ย เกินไป แม่งปิดประตูไอ้เหี้ย
หมาสีแมวเอ้ย
โอ้ เล่นจูมาเล่นไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย มันต้องเล่นยังไงวะ after คลิปนี้ก็ไหลลื่นชื่นมื่นไปก่อนเลยนะ โห เล่น สามสิบเค นี่แหละกลับสู่เซตเตอร์ไม่สัตว์ ผีสิงจัด
ไม่ใช่ดิน่ะชวนกูเล่นเออไอ้โก้อะชวนกูเล่น
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่แล้วไหน
นี่แหละ
ผมล้อพี่ตอนไหนวะ
เดี๋ยวนั้นมันจะมีวันละ เฮ้ย
ต้นซีซั่น
หนึ่งไหมนายหนึ่งไหมหนึ่งไหม หนึ่งไหมนาย
ได้ก็คุ้มแตกก็ดึงอยู่
เรามันกูเล่นเองมาไม่ถึง
โคตรปั่น
ตอนนี้คือกูเก็บข้อความไม่ได้นะของเนี่ย
หวานเจี๊ยบอ่ะ
กูเก็บข้อความไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแอด
ว้าไก่เข้าโซนว้า
ไม่ไม่ไม่ผมโง่นะ
ไหนไอ้คนที่ขายไปไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดิ
เร็วๆเดี๋ยวเขาไป
ไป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 
มา
ยึดตังค์หมดแล้วหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เสือกไม่ไม่ไม่เสือก
ไปไหนแล้ววะ
ไปนึงไปนึงเดี๋ยวเขามา
ซื้อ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 
โอ้โหเป็นเหี้ยขอทานเหรอ
อ่าทำไมหนักหัวพ่อไปละ
ขอทานด้วย
ไปช่วยหน่อยเพื่อน
ช่วยยิงสามเกมเอาดีไหมเนี่ย
เอามันเอามันไม่ตาย
จะตาย
นี่
จริงเหรอวะ
เนี่ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ไอ้ยูไม่เข้าดิเลย ยู เยี่ยยู
มายัง
โห
ตัวหมื่นหาแลกปืนหมื่นนะ
เมื่อมีดมาด้วยดิ
มีตัวหมื่นหาแลกปืนหมื่น
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เฮ้ย แม็กหายไปไหนวะ สิบเคมาแล้วสิบเคมาแล้วแก๊งแก๊ง แก๊งมาแล้วแก๊งมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย มันโดดห้องเงี้ยถ้าจะไม่ผิดนะมันมันเล่นโดดอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมาเนี่ยมันจะซื้อไหมเนี่ย
ฮัลโหลพี่มึงเอาเส้นเหลืองไปกูต้องเส้นดิ
หาหนึ่งหาหนึ่งขอแบบ
ไม่มีไม่มีเลย
แม่งแบบคงคงหวานปากอะ
ไม่มีเลย ฮัลโหลมันมาซื้อไหมเนี่ย
เออมันมันโดนมันแอนตี้
มันจะปิดห้องมันจะปิดห้อง
มีมีหัวเหลืองวะพี่มีหัวเหลืองปะ
โหโดนตกเสียดายไป ขึ้นยากนะทีเนี้ย มันจะเล่นแบบปิดห้องเว้ย เชี่ย
ขายปะ
แล้วยิงแบบแม่แบบว่าว
เออขายบ้าหัวตัวเนี้ย แม่
ใส่ไว้จ่าแล้วยิงกันสิ่งที่ไหน
เออไอ้รุ่นมึงเอาเอาอีกแล้วแอม รุ่นมึงเอาอีกแล้ว นี่นี่รอตัวอ้วนตัวฟรีเลยเด็ก รอหวานอีกแล้ว
หาหนึ่งเว้ยหาหนึ่งสองเค ใครก็ได้ หาหนึ่งสองเคใครก็ได้ หนูตีมาดีปะหนู ตีกูมาดี ตีกูมา ไอ้มันจะตีกูเนี่ย
มันไม่มาแล้วมั้งไอ้เหี้ยโอเค
มันคุยกับกูอยู่เนี่ย
โหยเกินไปหัวหน้า
ออกมารีบๆหน่อยมันจะไปแล้ว
ฟองอะไรทางมากูปอน
ไปไหนอะ
ไปย้ายซื้อ
เกินไปเกินไปเฮียเล่นยังไงก็เล่นไม่ได้ว่ะ
เล่นอะไรจะเล่นเป็นไร
พนุไม่มืดพนุ
ไม่มี
ไอ้หนุ่ม
หาได้หนึ่งหมื่นตัวแจกไหม
ที่ไหนครับ
มาดิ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 
มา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 ดินมนม นมเดี๋ยวมาดินม
เจ็ดหาที่ครับ
ดิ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 
ใครอ่ะ
สามสาม
ตั้งแต่เล่นมานี่ยังยิง สิบเค ไม่แตกเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ดีแล้วกูดีแล้วมาดิ
มึงทรมานจัด
ไอ้นม
ขายปะเอ้ย
ขายขาย
ปืนอะ
ขาย ขายยี่ห้า
ขายปืนไหม
มีเศษมีเศษมีเศษ
มันเล่นแบบว่ามุบมิบไม่ได้ว่ะ
ขายปืนไหมขายปืนไหม
ขายยี่ห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่ห้า
โอ้ยังก่อน
เฮ้ยพนุเอาเอาเอาสองพันที่กูแตก
เจ็ดหาที่ครับเจ็ดหาที่
ยี่สิบได้อยู่ยี่สิบได้อยู่
แมวมีหัว
ไอ้พนุสองพันมาดิกูแตก
ขายก่อน
เจ็ดหาที่
ขายออกแล้วกัน
ไม่ได้เดี๋ยวนะ
ไอ้พนุสองพันมาดิกูแตก
กูให้ไปไหนนั้นเลย
ยี่ห้ามาดิยี่ห้าชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
มาพร้อมเพย์
ได้ไหม
ธนาคารชื่ออะไร
ไม่ฟังนะ
กิติพงศ์วะ
กิติพงศ์พร้อมเพย์
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แล้วแล้ว
เอ้ยเซตมัน เซตเปิดกล่องเหรอ แตกปุ๊บหายเลย
แล้ว
อุ้ย
รู้ได้ไง
โหแม่งดักเลยอ่ะ
หมาสีแมวเอ้ยห้าแดก
เล่นยังไงดีวะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เล่นไม่ได้ว่ะแต่ สิบเค แล้วก็ไหลไปแล้วด้วยแม่งเอ้ย
ตีกูมาดี
ยอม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 ทองขาวทองขาว
ตีมันดิโหล
เออว่ะ
ไอ้พานุเมื่อไหร่จะตีกูเนี่ย
เออ
มีหัวขาย
โหแล้วเพิ่งแล้วเขาเพิ่งมาเล่นเซตใหญ่กัน
ขายยี่สิบห้า
สามสาม
ช่วงตอนนี้เซตละหมดด้วย
มีหัวขายยี่สิบห้าโหล
เนี่ยหนึ่งหนึ่งมันต้องแบบว่าคุยกันแล้วก็ลงพร้อมกันอะ
สวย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 แม่ง
ในเว็บไหม
ในเว็บเหรอ
โอ้โหโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเซิร์ฟวอซีโยกังนะครับผมก็ลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคนก็ ไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ